สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ ช่วงเช้าวันอังคารนี้ NBA แข่งทั้งหมด 9 คู่ด้วยกันนะครับ เอา preview ในคู่ที่น่าสนใจตอน 9 โมงนิวยอร์กนิกส์ไปเยือนเดนเวอร์นักเก็ตส์ที่ผ่านมานั้นนิกส์ชนะ 9 แพ้ 7 สู้แต้มต่อได้ 7 เสีย 8 เจ้าหนหนึ่งส่วนนักเก็ตส์นั้นชนะ 9 แพ้ 6 สู้แต้มต่อได้ 6 เสีย 8 แล้วก็เจ้า 1 เกมนิกส์นี่ทำท่าว่าจะมาได้สวย ชนะ 4 เกมติด แต่ล่าสุดเนี่ยไปเจอยูทาห์แจ๊สเป็นต่ออยู่ 9 แต้ม ก็กล้าแพ้ครับ 106-121 ทำให้เพิ่งจะแพ้เป็นหนที่ 2 ในรอบ 7 นัด ส่วนเดนเวอร์นั้นเรื่อยๆมาเรียงๆ มาแบบดีอย่างสม่ำเสมอ ชนะ 7 ใน 10 นัดนะครับ ล่าสุดนั้นปราบเลเกอร์เมื่อวันอาทิตย์ 127-102 นิโคลาโยกิชกลับมาช่วยทีมในเกมที่ 2 นี่ทำ 34 แต้ม 13 rebound แล้วก็ไมเคิลพอร์เตอร์ช่วยอีก 24 แต้ม ต้องบอกว่านิกส์เนี่ยเป็นทีมที่วางใจไม่ค่อยได้นะครับ แล้วตอนนี้ยังต้องลุ้นกับ 2 ตัวสำคัญที่ต้องลุ้นกันก็คือคาร์ล แอนโทนีทาวน์กับทางไมล์แม็กไบรด์ ที่ตอนนี้มันอยู่ที่โอกาสแข่งนั้นอยู่ที่ 50-50 เดนเวอร์นักเก็ตส์เนี่ย ตอนนี้โยคิชเล่นดีไม่พอยังมีอย่างทางรัสเซลเวสต์บรูกเป็นกำลังสำรองที่แข็งแกร่งนะครับ ฟอร์มถือว่าโดยภาพรวมเนี่ยน่าประทับใจทีเดียว แล้วอย่าลืมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเดนเวอร์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมายาวนานละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พวกเขาเหนือกว่าอยู่ที่ประมาณสัก 3 คะแนนครึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับหาผลผู้ชนะผู้แพ้แค่นั้น เกมอาจจะสูสี แล้วก็คาร์ล แอนโทนีทาวน์ก็มีโอกาสจะลงเล่นได้ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงณขณะนี้นะเทียบจากราคาเนี่ย ผมก็มองว่าทางเดนเวอร์มีโอกาสจะชนะข้ามฟากได้อยู่ดี 3 คะแนนครึ่งน่าจะอยู่กับนักเก็ตส์นะครับ คู่ตอน 7 โมงทางออร์แลนโด้ แมจิกเจอไปเยือนชาร์ลอตต์ ฮอร์เน็ตส์ที่ผ่านมานั้นแมจิกชนะ 11 แพ้ 7 นะครับ แล้วก็สู้แต้มต่อได้ 10 เสีย 8 ส่วนชาร์ลอตต์ ฮอร์เน็ตนั้นได้ 6 ชนะ 6 แพ้ 10 แต่สู้แต้มต่อนั้นได้มา 10 แล้วก็เสียไป 6 แมจิกนี่ฟอร์มร้อนนะครับ ชนะ 8 ใน 9 เกมหลังสุด แล้วก็เพิ่งจะทุบพิสตัน 111-100 กินแต้มที่-9 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฟรานซ์ วากเนอร์นั้นเล่นได้แข็งแกร่ง ขณะที่ชาร์ลอตเองแพ้มา 5 ใน 7 นัด แต่เป็นทีมที่สู้ยิบตาเหมือนกัน กินแต้มได้ดี ล่าสุดเนี่ยไปไล่กวดมิลวอกกี้บัคส์แพ้แค่ 119-125 กินแต้มที่บวก 8 ในวันนั้น ชาร์ลอตเนี่ยกินแต้มมา 7 ใน 10 นัดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ ลาเมโลบอลเองก็เป็นกำลังหลักที่สำคัญ แต่ตัวอื่นไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ แล้วก็นอกจากนี้ทีมยังไปเสียผู้เล่นตัวประสบการณ์อย่างแกรนท์วิลเลียมส์พักทั้งซีซั่นก็อีก ตรงนี้มันอาจจะส่งผลและเสียหาย แล้วแมจิกเองก็ร้อนแรงไม่ได้ต่างจากพวกเขาตรงที่ว่ากินแต้มมา 8 ใน 10 นัดด้วย แล้ว 2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยเพิ่งจะยำฮอร์เนตส์ไป 114-89 วันนี้แม้จะเป็นทีมเยือนนะครับ แต่ราคาก็ไม่ได้แพงเกิน ผมมองว่าแมจิกมีดีพอที่จะปราบทางฮอร์เนตส์ได้ถึงอย่างน้อย 6 คะแนนได้สำเร็จ ส่วนคู่ 7:40 นาทีนะครับก็จะเป็นคลิปเปอร์ไปเยือนทางบอสตันเซลติกคลิปเปอร์ปีนี้ขนาดยังไม่มีโนแมนไม่มีอย่างคาวายเลนาร์ดโนแมนพาวก็อาจจะเล่นไม่ไหวเนี่ยพวกเขาชนะ 11 แพ้ 7 นะแล้วก็สู้แต้มต่อได้ 12 เสีย 6 ส่วนเซลติกนั้นชนะ 14 แพ้ 3 แต่สู้แต้มต่อไม่ค่อยดีคือได้ 7 แล้วก็เสียไปถึง 10 ทั้ง 2 ทีมมาเพิ่งแข่งเมื่อเช้านะครับโดยทางคลิปเปอร์นั้นถล่ม ทางฟิลาเดลเฟีย 125-99 แต่ขณะที่บอสตันนั้นเอาชนะมินนิโซตาไม่ดีเลยแค่ 107-105 เพียงแต่ผมมองว่าบอสตันเนี่ยไม่ต้องไปไหนยังเฝ้าบ้านเหมือนเดิมแล้วพวกเขาเกมบุกถือว่าแข็งแกร่งนะ ขณะที่คลิปเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ ต้องตลอนเยือน แล้วกำลังหลักอย่างเจมส์ฮาร์เดนอย่างเงี้ย การแข่ง2วันติดก็อาจจะส่งผลได้ ราคาคู่นี้มันแพงนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าบอสตันเซลติกมีดีพอที่จะชนะข้ามฟากได้เป็น2หลักเลยแหละ ส่วนคู่ปิดท้ายพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ไปเยือนเมมฟิสกริซลี่แข่งกันตอนประมาณ 8 โมง พอร์ตแลนด์นี่ชนะ 7 แพ้ 10 สู้แต้มต่อได้ 10 เสีย 6 เช้าหนหนึ่งเมมฟิสชนะ 10 แพ้ 7 สู้แต้มต่อได้ 11 แล้วก็เสียไป 6 เทรลเบลเซอร์นี่ยังไม่มีอย่างดาวรุ่งสกูตเฮนเดอร์สันแล้วก็อย่างเดียนเดเอตันก็มีปัญหาบาดเจ็บแต่เมมฟิสเองก็มีปัญหาตัวเจ็บอยู่หลายคนนะครับฟอร์มทั้งคู่นั้นถือว่าดีเลยแหละเพราะเทรลเบลเซอร์นั้นปิดพลิกชนะร็อกเก็ตได้เมื่อวันอาทิตย์ ส่วนกริซลี่เองเนี่ย สอยถึง 142 แต้มในการเจอชิคาโกบูลเกมที่แล้วกริซลี่มีโอกาสได้เปรียบที่จะชนะก็จริงแต่ราคามันแพงเกินไปนะผมมองว่าเทลเบลเซอร์เนี่ยช่วงหลังสู้ดี ชอบทางเทลเบลเซอร์ที่มีบวก10ในมือครับนั่นคือความคิดเห็น NBA เช้าวันอังคารเอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ